สวัสดีครับมื้อนี้เราพามาเบิ่งเครื่องม้วนฟางของเรานะครับ จากที่ปีนี้บ่ได้ใช้งานเลยเนาะครับ เป็นหยังที่บ่ได้ใช้งานนี่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทบ่ติดเนาะครับ เครื่องต้นกำลังห่างนะครับ เอาไปส่งซ่อมประมาณเกือบต่ออะไหล่เกือบสองเดือนนะครับ แล้วก็มันก็เบิดหน้า เอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นเบิดหน้าอัดเฟียงเนาะครับ เฟียงมันเบิดแล้วเนาะครับ แก้เอาเอง ปีนี้ได้ได้เฟียงบ่หลายก็เลยเป็นตาบ่หม่มปีนะครับ อ่าก็เลยเป็นปัญหาของเรานะครับ ปีนี้นะครับ เป็นปัญหาจากการที่เอ่อถึงเวลาแล้วเราบ่ได้เอาเครื่องเช็คเนาะครับบ่ได้สตาร์ทลองเบิ่งเนาะครับก็คิดว่ามันสิติดเนาะครับ พอสิใช้งานจริงแล้ว มันบ่ติดเนาะครับ มาแบบมาซ่อมจ่อๆจั่งซี้นะครับแล้วบัดทีนี้เครื่องมันเป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่น มันก็อ่ารออะไหล่นะครับน่าจะเป็นที่ชุดเกี่ยวกับหมัดไฟเนาะครับได้รออะไหล่โดนบัดทีนี้ก็เลยบ่ได้อันนี้นะครับอะไหล่ก็เลยต้องได้รอ ก็เลยบ่ทันนะครับบ่ทันเวลานะครับเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ เป็นเครื่องมิตซูเนาะครับแม่นบ่ล่ะเอ่อน่าสิเป็นมิตซูบิชินะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ เอส อาร์ ขีดสี่ห้าศูนย์ คือ คือตามที่ผมศึกษาเบิ่งนี่เนาะครับ มันสิเป็นแบบเขาเอิ้นอิหยังล่ะเอ่อเขาเอิ้นแบบว่า มันสิเป็นเครื่องนี่มันสิเป็นบล็อกบล็อกจั่งซี้ล่ะครับ เครื่อง มันสิเป็นรูปทรงจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าตรงนี้นะครับเนี่ย พวกเนี่ย เขาสิมาติดยี่ห้อเอาครับ ผมก็บ่รู้ว่าอ่านว่ามิตซูหรือว่าคูโบต้าเนาะครับ เพราะว่าเครื่องเครื่องต้นกำลังมันคูโบต้าเนาะครับ เขาสิเฮ็ดมาประมาณรูปทรงจั่งซี้นะครับ คือกันเลยครับหลายยี่ห้อแล้วก็มาเปลี่ยนแค่โลโก้ตรงนี้เอาครับคูโบต้าก็เป็นคูโบต้านะครับมิตซูก็เป็นมิตซูของอ่าฮิโนโมโตะก็เป็นคือกันครับ คล้ายๆว่าผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกันแล้วก็ตีแบรนด์คนละแบรนด์จั่งซี้นะครับนะครับ เป็นระบบของเครื่องม้วนฟางนะครับใช้งานปกตินะครับ ของผมนี่ถือว่ายังสภาพดีอยู่ครับ ที่ผมได้มานี่นะครับ ผมได้มาตอนนั้นผมก็จำบ่ได้ว่าห้าหมื่นบ่ที่ผมเคยเว้าให้ฟังนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับ สภาพดีเลยแหละที่ตอนผมได้มา มาอยู่กับผมเกือบสองปีสองปีหรือสามปีนี่นะครับสามปี เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือจอดจอดเนาะ จอด มาอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยครับมานี่คือว่าเขาถอดออกซื่อๆนะครับนี่ จังตัวนี้มันจะมีตัวล้อข้างหน้านะครับ ตัวใส่ค้ำข้างหน้าไว้บ่ให้มันเอ่อ บ่ให้มันขวดขี้ดินนะครับเป็นตัววัดระดับนะครับ นี่นะครับ วัดระดับ สี่เกียร์นะครับเอ้ยสามเกียร์นะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง ปีนี้ก็เลยบ่ได้ใส่นะครับเพราะว่าซ่อมซ่อมเครื่องมาบ่ทันนะครับเครื่องแล้วแล้วแล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาใส่นะครับ ตรงพวกฝาปิดฝาหยังก็ยังอยู่อยู่เลยครับ แต่บ่ได้ประกอบใส่มันจะอยู่ตรงหม่องนี้ครับฝาปิดเป็นอย่างคือเอาฝาปิดออกเพื่อให้มันระบายอากาศนะครับตอนเขาไปใส่หน้างานจริงนะครับ กะใส่ ใส่ เอ่อ ถือว่าเป็นอ่าใส่บ่ยากนะครับเครื่องม้วนฟางรุ่นนี้ใส่บ่ยาก แต่ว่าปัญหาก็สิมีอยู่ หนึ่งถ้าเครื่องบ่ติด กับสองอาจจะเป็นแท็กจังซี่เนาะครับที่เขาต้องได้บำรุงดูแลรักษานะครับเครื่อง แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าม้วนเสร็จแล้วเราอ่าใส่ไฮดรอลิกดีดออกข้างนะครับมู่นั่นก็สิ ถามว่าดีบ่ดีเนาะครับคันบ่ห่าง ครับ คันบ่ห่างมันก็ดีครับเพราะว่ามันระบบมันซับซ้อนนะครับอันนี้ระบบบ่ซับซ้อนนะครับ ขนาดบ่ซับซ้อนเนี่ยครับนี่ขนาดเครื่องบ่ติดเนี่ย ก็ยังบ่ได้อันนี้เนาะครับ ส่วนว่าหมู่นั่นสิเป็นแบบ อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะเครื่องติด ไฮดรอลิกห่างสิ ยากก็นี่ครับ ผมก็เลยเลือกรุ่นนี้เนาะครับตอนนั้น นี่นะครับเครื่อง เป็นเครื่องคูโบต้านะครับนี่ ให้เบิ่งนะครับ คูโบต้าเก่านอกนะครับอันนี้ซ่อมมาแล้วนะครับซ่อมมาแล้วติดแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้นใส่นะครับเพราะว่ามันเบิดอ่าอันนี้แล้วนะครับเบิด เขาเอิ้นอิหยังล่ะเบิดหน้าที่ เอ่อม้วนเฟียงล่ะครับมันบ่มีเฟียงให้ม้วนดอกจังซี่นะครับก็เลยบ่ทันประกอบใส่นะครับเนี่ย เครื่องคูโบต้านะครับ คูโบต้าจากแรงนี่ ห้าจุดแปดแรงนะครับ ห้าจุดแปดแรง เครื่องพวกนี้เป็นของเก่าจากญี่ปุ่นเขาสามารถใส่เครื่องตัวอื่นแทนได้นะครับเอ่อเขาเรียกเครื่อง ตอนนี้นะสิมีพวกหกแรง หกจุดห้าแรงสินะครับเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่าของตัวนี้ก็ได้นะครับ มันน่าสิอ่าเขาเอิ้นนี่ยังล่ะ เดี๋ยว อนุญาตนะ เขาเอิ้นว่ามันเป็นอ่านี่นะครับ เป็นเฟืองทดเนาะครับมันเขาเอิ้นว่ามันสิเป็นเฟืองทด มันจะบ่ได้ลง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 แกนอันนี้โดยตรงนะครับมันจะเป็นเฟืองทดเขาเอิ้นเขาเอิ้นเครื่อง เฟืองทดทดเฟืองแต่ คือว่าคันเป็นเครื่องทดเฟืองเนี่ยใส่ได้เบิดเนาะครับเขาก็ เอ่อซื้อ ซื้ออย่างเขาเขาเอิ้นซื้อเครื่องในไทยก็มีครับเครื่องเครื่องไม้ที่เป็นเครื่องทด ก็ได้เนาะครับเอาเอามาใส่ ก็มีคือกันครับอันนี้คือแปลงต้องแปลงเอาเนาะครับต้องแปลง ที่ของผมมีปัญหานี่เอ่อน่าสิเป็น ชุดไฟนะครับที่สร้างบอกตอนนั้นว่าล้อชุดไฟนะครับ แต่ผมก็บ่รู้นะครับว่ามันเป็นชุดไฟบ่เพราะว่าสร้างคนบอกว่าเป็นน้ำชุดไฟนะครับ เขาก็เลยซ่อมมาเพิ่งได้มาเอ่อเดือนที่แล้วนะครับ ได้มาเดือนที่แล้วแล้วก็ ก็เลยบ่ทันได้ใส่นะครับช่วงนี้ก็โควิดก็หลายสร้างมันก็ สร้างอยู่บ้านก็เลยบ่กล้า อันนี้คือกันนะครับ นี่นะครับเครื่องผม ตอนนั้นที่ผมเอ่อ ตัดสินใจ เนาะครับ ตัดสินใจอ่าที่ว่ามันมีของเก่าญี่ปุ่นที่เป็นเอ่อติดท้ายรถไถนะครับรถไถนางขับนี่ครับมันจะเป็นอ่าม้วนกลมคือกันครับติดท้ายรถไถ ราคาก็บ่หนีกันนะครับพวกนั้นก็หกหมื่นกว่าบาทแต่ว่าผมบ่ได้ซื้อนะครับตอนนั้น ผมก็บ่คิดว่าสิได้ใช้นะครับคันซื้อก็คือว่าน่าสิ ได้ใช้ดีกว่าตัวนี้เนาะครับเพราะว่าเรามีรถไถนั่งขับอยู่แล้วเนาะครับ คือว่าแบบสิบ่ได้ใช้หลายอย่างจังซี่เนาะครับ แล้วก็สิเร็วนะครับข้อด้อยของตัวนี้ก็คือเอ่อ มันก็อัดได้แต่เฉพาะของเจ้าของนั่นแหละครับเฮ็ดได้เฉพาะของเจ้าของ ก็เลยอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะมันก็เฮ็ดได้เฉพาะของเจ้าของ คือรับจ้างนี่ก็สิยากอยู่ครับ แต่ว่าถามว่าใช้ดีบ่ใช้ดีเนาะครับใช้ดีสภาพยังคง ดี เนาะครับของผมได้มานี่สภาพดีเลยเนาะครับ แค่บ่ได้ทำความสะอาดบ่ได้อิหยังซื่อๆเนาะครับปล่อยไว้เนาะครับปล่อยไว้ประมาณเกือบสอง ปีกว่าแล้วล่ะ เพราะว่าปีที่แล้วได้ใช้อยู่ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเครื่องของผม แต่ว่า เบิ่งก่อนครับค่าเพื่ออยากปล่อยอยากอิหยังอยากให้อ่าเพื่อผู้ใดอยาก ได้เอาไปใช้ต่อเนาะครับ คันปล่อยก็สิปล่อยในอ่าเขาเอิ้นอิหยังอะในสภาพที่พร้อมใช้นะครับถ้าปล่อยเนาะครับ เพราะว่าเราก็อ่าที่ว่าผมปรับเปลี่ยนเนาะครับ ลวดหนามที่ซื้อมาไว้คือว่าสิปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนการเลี้ยงนะครับ ที่ว่าตอนนี้ที่ตอนนั้นที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมวางแผนไว้ว่าสิเอามาเฮ็ด อาหาร ที เอ็ม อาร์ เนาะครับ เฮ็ด ที เอ็ม อาร์ ผมก็มาเฮ็ดได้อ่า สามเดือน เฮ็ดอาหาร ที เอ็ม อาร์ ได้สามเดือนถามว่าดีบ่ก็ดีเนาะครับใส่เฟี้ยงใส่เฟี้ยงอ่าฟางม้วนก็ดีอยู่หนึ่งเขาประหยัดค่าฟางเขา ต้นทุนเขาก็บ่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 หลายนะครับตกประมาณก้อนละห้าบาท โดยประมาณเนาะครับบวกลบเนาะครับ เครื่องค่าน้ำมันค่าเสียกจังซี่เนาะครับแต่ว่าค่าแรงเราบ่ทันได้คิดนะครับตกประมาณก้อนละห้าบาทนะครับ เราก็อัดเฉพาะของเรานะครับ ฟางก็ถือว่าดีเนาะครับดีบ่บ่ได้เสียฟางสมมุติว่าร้อยก้อนก็จ้างเขาเจ้าก็ สองพัน กว่าบาทเนาะครับซื้อเอาก็ สามพัน สี่พัน เนาะครับ อันนี้ก็ ตกก้อนละห้าบาทร้อยก้อนก็ห้าร้อยบาทจังซี่นะครับซื้อแต่เสียกกับน้ำมันมาเติมนะครับ ว่าเขามีเคียงของเขาเราใส่ได้ตลอดนะครับใส่ได้โดนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงของเอ่อ งัวอยู่ฟาร์มอยู่คอกนะครับ ว่าสิเฮ็ดเป็นแนวทางใด สิเฮ็ดแบบเอ่อม้วนมาไว้บ่ที่เพราะว่า เอ่อที่ว่าวางแผนซื้อเคียงที่แรกเนี่ยที่ม้วนมาไว้นี่คือ ที่ได้ซื้อมาไว้นี่คือว่า เอามาเฮ็ด ที เอ็ม อาร์ นะครับเก็บเฟืองไว้เฮ็ด ที เอ็ม อาร์ ตอนนี้บ่ได้เฮ็ด ที เอ็ม อาร์ แล้วอาจสิมีการปรับเปลี่ยน นะครับ ว่าสิเฮ็ดไปแนวทางใด อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆนะครับสำหรับเคียง ม้วนฟางเก่าญี่ปุ่น ที่เราเคยเห็นในหลายๆคลิปมาแล้วเพราะว่าปีนี้บ่ได้อัดนะครับ ซ่อมบ่ทัน เคียง บ่ติด โอเคครับผู้ใดมีขอถามแล้วว่าซักถามว่าเกี่ยวกับการใช้กันหยังก็คอมเมนต์ให้ได้เด้อครับเดี๋ยวผมจะมาตอบครับผมสวัสดีครับ